สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้เนี่ย โอ้โห ผ้าโพกผมก็เอ่ยสร้อยคอก็เอ่ย แน่นอนนะคะว่าแบรนด์ที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ CHANEL นั่นเอง และเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย นอกจาก Number One De CHANEL นะคะ ที่ตอนนี้เขาออกมาแล้วก็แบบเกิดกระแสที่แบบว่าอื้ออึงมากๆ ขายดีมากๆ เทน้ำเทท่าสุดๆ โดยไลน์นี้นะคะเขามีทั้งสกินแคร์เมคอัพแล้วก็ fragrance mist นะคะ โดยสารสกัดหลักของไลน์นี้เนี่ยก็คือดอกคาเมเลียสีแดงนั่นเองนะคะ สารสกัดจากดอกคาเมเลียสีแดงนะคะ หรือว่า Red Camellia เนี่ยเขาก็มีส่วนในการช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็ต่อต้านริ้วรอยแห่งวัย ซึ่งไงเหมาะกับคุณวันมาก ๆ โดยสกินแคร์ในไลน์นี้นะคะเขาก็เน้นในเรื่องของการดูแลปัญหาริ้วรอยแห่งวัยทั้ง ห้า ประการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ความยืดหยุ่นนะคะ ปัญหารูขุมขน รวมถึงเรื่องของความเปล่งประกาย แล้วก็ความสบายผิวนะคะ ทั้ง ห้า ประการนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูเด็ก มันดูเด้ง มันดูใส มันดูอิ่มฟูขึ้นมานะ ต้องบอกว่าในไลน์นี้นะคะเขาเน้นใส่ใจตั้งแต่วัตถุดิบเลย เรื่องของต้นกำเนิดวัตถุดิบ แหล่งวัตถุดิบนะคะ การจัดเก็บวัตถุดิบ โดยในไลน์นี้นะคะมีส่วนผสมจากดอกคาเมเลียสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้สารสกัดจากธรรมชาติสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ รวมถึงใส่ใจในเรื่องของ packaging ด้วยนะคะ ที่เน้นความยั่งยืน โดยในไลน์นี้เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถรีวิวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้ง ห้า ชิ้นนี้เลยนะคะสำหรับ Number One De CHANEL เนาะไล่ตั้งแต่สเต็ปการล้างหน้าโลชั่นเซรั่มครีมแล้วก็ eye cream นะคะ แต่ละชิ้นพีชชอบอะไรยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นในการ clean ผิวกับสิ่งนี้เลยค่ะทุกคน Number One De CHANEL Red Camellia Powder to Foam Cleanser นะคะ เป็นการล้างหน้าที่ feel good มาก สิ่งนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นผงแป้งค่ะ แล้วเราก็แค่ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ ตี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 ให้เกิดฟองขึ้นมานะคะ แล้วก็ล้างหน้าได้เลย คือตอนแรกอะเราแบบ expect ไม่ถูกว่าเราจะต้องรู้สึกยังไงกับโฟมล้างหน้านี้นะคะ แต่ว่า feel หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จผิวที่สัมผัสได้คือนุ่มลื่นมาก เป็นการล้างหน้าที่ไม่มีความแบบฝืดเอี๊ยดตึงใดๆ ผิวหน้าแบบดีมากให้ความรู้สึกสดชื่นหลังจากล้างหน้าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโฟมที่เหนือความคาดหมายไปเยอะมากๆเลย วิธีการใช้ก็สนุกสนานนะคะ แล้ว packaging เขาทำมาดีมากด้วยการเป็นการหมุนแบบนี้ หมุนตรงฝาอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดนะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคิดมาแล้วอะแล้วมันแบบมันดีมันใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะอย่างนี้คือน่าใช้มากๆจาก CHANEL เลยค่ะ ชอบมากแล้วกลิ่นก็หอมอ่อนๆแบบสะอาดสดชื่นดี step ต่อมามาต่อด้วยโลชั่นนะคะ ตัวนี้ก็คือ Number One De CHANEL Red Camellia Revitalizing Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโลชั่นตบผิวที่ให้ผิวนุ่ม plump เด้งดีมาก ตัวนี้มีส่วนผสมที่มาจากดอกคาเมเลียสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็จะมีความเป็นกึ่งน้ำกึ่งเจลนะคะ ให้ค่า พี เอช หก หกจุดสาม เพื่อเป็นการปรับสมดุลผิวหลังจากล้างหน้าทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะคะ เขามีส่วนผสมของกลีเซอรีนแล้วก็ hyaluronic acid นะคะให้ความรู้สึกสดชื่นมากๆตั้งแต่ใช้เลย คือชอบ texture อันนี้มาก มันจะมีความแบบยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้อะตบเข้าผิวไม่มีความเหนียวเหนอะหนะใดๆ แต่ว่าผิวมันแบบ plump ขึ้นอิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วพีชก็ไม่ได้ใช้แค่หน้าด้วยนะ พีชใช้มาถึงคอมาถึงเนินอกก็คือสามารถตบมาได้จะแบบ นั่นแหละเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ริ้วรอยมันเกิดทุกคนมันไม่ได้เกิดแค่หน้าหรือหน้าผากหรือว่าตีนกา แต่ว่ามันเกิดแบบมันก็เกิดตามร่างขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ เราแนะนำว่าสามารถใช้ได้หน้าคอนะคะ หน้าอกใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงนางเอกของลายนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Number One De Chanel Red Camellia Revitalizing Serums นะคะ ที่บอกว่าเป็นนางเอกเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เขามีสารสกัดจากดอก Red Camellia สูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้ก็คือเข้มข้นมาก เน้นซ่อมผิว เน้นฟื้นฟูผิวแบบจัดเต็มเลยนะคะ เป็นเซรั่มที่พี่รู้สึกชอบหลังใช้แบบทันทีเลย feel good มากหลังจากใช้เลยนะคะ แล้วผิวที่ได้หลังจากที่ใช้เซตนี้มาพี่รู้สึกได้เลยว่าความอิ่มฟูของผิว ความเรียบเนียนของผิว แล้วก็ texture ผิวต่างๆเนี่ยมันแบบฟื้นฟูมันดูดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับพีชนะ เรารู้สึกว่าเป็นเซรั่มที่ทาง่าย มีส่วนผสมของ Camellia Water สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็จะได้สัมผัสที่เบาสบายแล้วก็ซึมง่ายมากๆ สำหรับการใช้ตัวเซรั่มนะคะ พีชก็จะทาเหมือนกับใช้โลชั่นเลย ก็คือทาบริเวณใบหน้าคอลงมาถึงเนินอกนะคะ ความรู้สึกที่ได้หลังจากใช้คือผิวมัน plump มันฉ่ำมันสุขภาพดี คือ texture หน้าเนี่ยให้ดูวันนี้ลงแบบรองพื้นบางมากนะคะ พี่ใช้ตัว Le Beige ลงแล้วแบบลงบางๆเลยแต่ผิวแบบดูสุขภาพดีมาก ช่วงนี้คือ in love กับผิวตัวเองมากๆเลยนะคะ ก็คิดว่าเป็นเพราะสกินแคร์ไลน์นี้ด้วย เพราะว่าพี่ใช้แบบจัดเต็มครบเซตเลย happy มากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกเปล่งปลั่ง เออ ผิวมันดูเปล่งปลั่ง แล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ ดูเรียบเนียนมากๆ ชอบมากๆ ที่พี่ติดใจลายนี้เลยนะทุกคนก็คือเรื่องของกลิ่น กลิ่นเขาว่าจะมีความแบบหอมแบบ อ่อนๆ สะอาด สดชื่น ผ่อนคลาย คือมันให้อรรถรสที่ดีเวลาที่เราใช้มากๆเลยนะคะ กลิ่นมันแบบ luxury มากๆ แล้วก็ผ่อนคลายมากๆ ไม่ฉุนจนเกินไปด้วยนะ เรารู้สึกว่าพอทาแล้วสักพักอะเริ่มติดกลิ่น เริ่มติดแบบ เฮ้ย ไม่ได้ทาวันนี้รู้สึกแบบแปลกๆ รู้สึกแบบ เฮ้ย ต้องทาอะไรอย่างเงี้ย คือชอบกลิ่นมากๆนะคะ เซรั่มตัวนี้ยกให้เป็นตัวโปรดเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะลองผลิตภัณฑ์อะไรจากไลน์นี้นะ คิดว่าเริ่มที่เซรั่มก็ได้ เพราะว่าเข้มข้นจัดเต็มจริงๆนะคะ ชอบมากมาต่อกันด้วย Step Eye Cream ค่ะ ตัวนี้คือ Number One De Chanel Red Camellia Revitalizing Eye Cream นะคะ เป็น Eye Cream ที่ให้ทั้งเรื่องของความกระจ่างใสบริเวณรอบดวงตานะคะ ช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวรอบดวงตา แล้วก็ช่วยบำรุงให้ขนตาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ยาวขึ้นด้วยค่ะ อันนี้คือผลจากการลองมาสคาร่าจำนวนมหาศาลแล้วแบบปัดแล้วนะคะ เช็ดแล้วนู่นนั่นเนี่ย คือมันแบบค่อนข้างที่จะ กระทบกระเทือนกับขนตากับรอบดวงตามากนะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้ฟื้นฟูผิวรอบดวงตารวมถึงขนตาพีชเลยจบในขั้นตอนเดียวไม่ต้องลงเซรั่มอะไรเอะอะอะไรให้มากมายอีกนะคะ ก็คือชอบมากๆ เนื้อดี texture มันเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ และตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของทั้งกลีเซอรีน phytosqualene นะคะ แล้วก็ hyaluronic acid ที่ให้ความชุ่มชื้น รวมทั้งมีโอลิโกเปปไทด์นะคะสารสกัดจาก silk tree ที่ให้ความกระชับขึ้นด้วยนะ และมีส่วนที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินค่ะ ที่สำคัญเขามีสารสกัดจากดอกอาเซเลียนะคะ หรือว่ากุหลาบพันปีที่ช่วยบำรุงขนตาให้อย่างต่อเนื่องเลย คือเป็น eye cream ตัวหนึ่งเลยที่จบได้เลยนะคะ ชอบมากทั้ง texture เอยแล้วก็ผลลัพธ์เอย happy ค่ะ ปิดท้ายก่อนนอนทุกคืนด้วยครีมค่ะ ตัวนี้คือ Number One De Chanel Red Camellia Revitalizing Cream นะคะ มีสารสกัดจากทั้งดอก Red Camellia แล้วก็ Camellia Oil นะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ เนื้อสัมผัสของเขาจะมีความครีมที่กึ่งเจลนะคะ มีความแน่นนุ่มๆ ตัวนี้ให้การบำรุงที่เข้มข้นแล้วก็เพียงพอสำหรับผิวพีชนะคะ แต่ยังคงสบายหน้าอยู่ไม่ได้เหนียวหน้าหรือว่าหนักหน้าจนเกินไป ส่วนมากพี่จะใช้เวลากลางคืนนะคะ หรือว่าถ้าตื่นมาแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะแบบบ่มผิวอีกนิดนึงก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะนวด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 ตัวนี้วนเข้าไปแล้วก็ซึมตบสักหน่อยแล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะแล้วก็แต่งหน้าผิวที่ได้มันก็จะแบบนุ่มแล้วก็ plump ขึ้นมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะกระปุกนี้สามารถ refill ได้ด้วยค่ะ หลังจากได้ลองครบเซตนะคะ พี่รู้สึกได้เลยว่าเป็นสกินแคร์ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะ อย่างเหมือนเราเนี่ยเราเคยลองผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของดอกคาเมเลียมาแล้วแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างถูกกับผิวเรา แล้วตัวนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารสกัดส่วนผสมนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยพี่รู้สึกว่าเขาให้ผิวใน way ที่เราแบบชอบ คือมีความอิ่มฟูนะคะ แล้วก็ดูชุ่มชื้น texture ผิวอะไรเนี่ยก็คือเนียนเรียบลื่นขึ้นมากๆเลยนะคะอันนี้แบบ number one เป็นเซรั่มตอนนี้ที่ชอบมากๆจริงๆนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นในไลน์นี้ก็คือใช้งานได้ดีแล้วก็ชอบมากเช่นกันอย่างโฟมอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่ามันสนุกเวลาใช้อะแล้วมัน feeling ดี texture ดีผิวหน้าดีนะคะโลชั่นก็ดีให้ความฉ่ำชุ่มชื้น ส่วนครีมก็ดีดีไปหมดเลยอะ eye cream ก็เลิศคือแบบสามารถได้ทั้งแบบความชุ่มชื้นกระชับแล้วก็บำรุงขนตานะคะดังนั้นก็เลยฝากไลน์นี้ไว้ดีกว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะลองสกินแคร์ของ Chanel นะคะ Number One De Chanel เป็นอีกไลน์หนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะที่เคาน์เตอร์ของ Chanel ทุกสาขาเลยนะคะแล้วที่สำคัญมันจะมีทั้งตัว Fragrance Mist แล้วก็เป็นไลน์ Makeup เป็นลิปตัวลิปบาล์มอะไรเงี้ยคือได้ข่าวว่าลิปบาล์มคือขายดีมากของหมดมากก็รอเขาเติมสต็อกก่อนนะคะดิฉันจะไปสอยให้ทันส่วน mist เนี่ยเห็นหลายคนเอามาฉีดก่อนนอนก็รู้สึกว่า หรือจะต้องมี เพราะว่าดิฉันติดกลิ่นของสกินแคร์ไลน์นี้มากๆ เดี๋ยวจะต้องไปลอง mist ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอมาแนะนำ Number One De Chanel แต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พีชทดลองใช้จริงๆ แล้วก็ชอบมากๆเลย หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy คลิปนี้แล้วก็ได้ไอเดียของใหม่ที่อยากจะช็อปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า มีอะไรอยากให้รีวิว คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บายค่ะ